สวัสดีจ้า มาแล้วค่ะ บรรยากาศยุคปากีบนะคะ ตอนนี้บ้านในโซ่แล้วจ้ากำลังเตยอยู่ อันนี้สามทุ่มนะคะ ตอนนี้เพิ่งสามทุ่มเองค่ะ ที่ปากีนนะคะ
แม่ห้างขอเสียงหน่อยล่ะ
อันนี้กินฟรีนะคะ แจกฟรีค่ะ แจกฟรีค่ะอันนี้ลูกสาวแม่นะสวย สร้างโสด อันนี้แจกฟรีทุกงานนะคะ อ่า ว้ายหล่อจังเลย สวัสดีจ้า เบาเบาหน่อย เหรอไม่เป็น เราเราถ่ายนี่มันติดไหม เราถ่ายโสนี่มันติดไหม
หมายหมายถึงว่าโทรศัพท์แม่เวลาถ่ายวิดีโอ เราต้องลบพื้นที่มันเต็ม
เราต้องต้องลบ เหรอ เราลบแบบไหนบอกแม่หน่อย
มันก็ไปลบพวกรูปเก่าๆออก
เข้ากับจิบ้าท้ายไก่นะคะมือนี้ท้ายบรรยากาศอะไรบ้างค่ะ คนกำลังมาหลายค่ะ สวยบ้างเนี่ย <laughs> สวยบ้างเนี่ย อ้าวสวัสดีค่ะ
น้องคนหลายครับคนหลาย
นี่ก็ดีใจด้วยนะคะกับผู้จัดค่ะ ขอให้ผู้จัดมันมาเฮง
ผ่านไปนั้นเป็นการเรียงนำใจครับเอาใจพี่น้องที่เก่ามาหอดมาถึงกันก่อนโดยมวลสื่อกันก่อนเนาะ
ขอให้ผู้จัดมันมาเฮงๆวันนี้ แม้แต่สามทุ่มคนหลายไปดีกับกับหลาย
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับที่พี่น้องมอบให้ครับ
สองพันเลยนี่
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงอย่าลืมนะครับ
แมน
ไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับพี่น้องไปบ่ได้อย่าลืมซื้อบัตรออนไลน์ในกลุ่มนะพี่น้องเด้อบัตรราคาสองร้อยบาทครับเมาเมาพี่น้องครับนางเบิงอยู่บ้านเปิดจอใหญ่ๆใส่เครื่องเสียงแห้งๆ
อันนี้เรามีแจกทุกงานนะคะลูกสาว
นะครับเบิงสาวน้อยเพชรแพงสอดแจงเขาดาวน์ด้วยกันครับวันที่
แจกวันละหนึ่งพันขวดค่ะแม
แม
สามสิบสาม
่เรามีแจกทุก
่
สิบเอ็ดและวันที่หนึ่ง
งานกินฟรีด้วยค่ะ
นะครับบัตรสองร้อยบาทนะครับเข้าไปที่เพจสาวน้อยเพชร
อันนี้เราเราก็แจกไปแล้วส่วนหนึ่งแจกไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ใช่แจกไปเรื่อยๆนะคะ
บ้านแพง บริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดครับผู้ให้การสนับสนุนขอบคุณ
มีสาวน้อยที่ไหนต้องมีโสม
โสมโอที
ทางทีมงาน
ที่นั่นค่ะ
ที่นั่นค่ะ
ของนาดีโปรดักชั่น
ตัวโบตี
แล้วก็
ครับของ
ชีวิต
ยังมี
พี่อ้อม
โอเลย
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆสินค้านะคะ
พร้อมทีมงานนะครับร่วมกับบริษัทคำคุณ
แมนค่ะอย่า
ไม่ว่าจะ
ศรีสุข
ลืมนะค
เป็นปุ๋ย
จำกัด วันนี้มี
ะ
มรกตตารุ่งอรุณนะ
สิ่งดีๆที่จะมอบให้นะครับพี่น้อง
ใช
คะโสมโอ่ทีวิตเอาเลย
ครับกับเครื่องดื่มสมโอที
แล้วก็ ผงซักฟอกสามแสวบวกแสมนะคะแล้วก็
เครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคา
อย่าลืม
เอ็นจีบอร์ดแบ
เนทีนวิตามินบีผสมโสมสกัด
นนะคะ
แล้วก็จะมีเสือสาวสวยๆ
มีจำหน่ายครับอยู่ที่ร้านตู้แช่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเพียงขวดละสิบบาทแต่วันนี้เราไม่ขาย
สองสาวมาแจกหน้าเวหน้างานทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
แจกให้กับพี่น้องฟรีนะครับคนละหนึ่งขวดนะครับ
อย่าลืมมาใช้บริการนะคะ อย่าลืมมากับของแจก
หนึ่งพันขวดทุกๆสถานที่
นี่เดี๋ยวรอถ่ายคนมาเอาเยอะๆเนี่ย
พี่น้องย่างไปที่บุญงานของเฮาสกอนครับพี่น้องจังหันมาเบิ่งหมอลำเด้อ
ฉันจะให้ผู้บ่าวด้วยบาน
นะครับเดินไปครับตั้งสามแถวพี่น้องครับตั้งสามแถว
แม่ถ่ายกับคนเข้ามาเอาเยอะๆนี่
ถ้าผู้บ่าวมาเอาฉันจะเอาให้
ย่างไปอยู่ข้างห้านมิกครับพี่น้องครับอยู่
เอามาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
โฮมสีแดงๆพี่น้องไปแจกไปรับเอาของแจกสกอนเนาะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
วันนี้ Merry Christmas ครับวันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจย่างไปสักก่อนพี่น้องครับว่าท่านปล่อยงูดอกเดียวนี้ก็ได้
ฟรีค่ะฟรีค่ะ ขอให้เจ้า
เนาะนะครับพี่น้องย่างไปเอาสักก่อนเด้อนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอที
ขอบคุณค่ะอ้า
ผสมสารสกัดจากโสมนะครับพร้อมวิตามินบีหลาก
แม่เราไปยืนอยู่กับพี่เอมมี่เนี่ย ไปยืนถ่ายกับ
ขอให้เจ้า
หลายรูปแบบครับกินแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องสิกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋านะครับสดชื่นในสมองกันน้ำเด้อ
เอา ขอให้เจ้า ขอบคุณค่ะ
นะครับพี่น้องย่างไปเอาสักวันกับพี่น้องครับคนละหนึ่งขวดครับหมดแล้วหมดเลย
มาด้วยกันมา ไอ้ผู้นี้นะนี่แม่เลิศค่ะ
และขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์งานจังหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ
ฟรีค่ะ ฟรีค่ะเชิญค่ะ
งาน
เชิญเชิญค่ะ
วัด
ต่อแถวนะคะเป็นสาม
หนองว่านเหลืองนะครับฝากประชาสัมพันธ์เด้อนะครับเอฟ
ต่อแถวด้วยค่ะต่อแถวด้วยค่ะ
ซี แฟนคลับพี่น้องทางกบินบุรีทางนาดี
มันจะได้แจกง่ายๆนะ
นะครับเออไปให้กำลังเล่นเชียร์แรงใจน้ำกันครับ
ใหญ่ ต่อแถวด้วยค่ะต่อแถวด้วยค่ะ
วัดหนองว่านเหลืองครับเรื่อง งานตั้งแต่
ขอบคุณครับ
วันที่ยี่สิบมกราจนถึงวันที่
ได้ค่ะเจ้าอ่ะข้าจะทักคอย ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบเก้าไปให้แรงเชียร์แรงใจกับพี่น้องครับกับวัดหนองว่านเหลืองครับงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับวัดหนองว่านเหลืองตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ฮะ โอ้ห้องน้ำปั๊มน้ำมันค่ะที่นี่ไม่มีห้องน้ำ
บ่จัดงานมาสามปีแล้วครับวันที่ยี่สิบครับผมกับทีมงานไส้ลอยบันเทิงศิลป์
มาเลยค่ะ ต่อแถวด้วยค่ะ ต่อแถวด้วยค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับชมริเกไทยวันที่ยี่สิบสองมกราครับสาวน้อยเพชรบันแพงมาเต็มวงพี่น้องครับพาพี่น้องมวลเสือนที่วัดหนองว่านเหลืองวันที่ยี่สิบสามครับรำวงย้อนยุคครับวันที่ยี่สิบสี่ลำไยไหทองคำวันที่ยี่สิบห้าครับใบปอรัตติการวันที่ยี่สิบหกลำวงย้อนยุควันที่ยี่สิบเจ็ดครับไหมไทยหัวใจศิลป์ยี่สิบแปดมนแค้นแก่นคุณและยี่สิบเก้าไผ่พงศธร จังใดจังใดพี่น้องอย่าลืมครับวันที่ยี่สิบสองมกรานะครับเจอกันนะครับกับสาวน้อยเพชรบันแพงอยู่วัดหนองวันเหลืองตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามนะพี่น้องเด้อให้แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจและอย่าลืมครับเขาดาวด้วยกัน
ต่อแถวเลยค่ะต่อแถวเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ เรามีเยอะนะคะเรามีเยอะค่ะเรามีเยอะ
สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งครับบัตรราคาสองร้อยบาทครับในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบันแพงฝากไว้กับพี่กับน้องทุกทุกท่านซอยกันให้การสนับสนุนกับศิลปิน
เอาไปให้ผัวได้นะคะ
แม่คนละขวดก่อนแม่
ทีมงานดีๆโปรดักชั่น โดยคุณอ้อม พร้อมด้วยบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานในการที่เชี่ยวชาญ
สีสุขจำกัด ต่อแถวค่ะ ต่อแถวค่ะ ต่อแถวนะคะ
ร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทผงซักฟอกสามเจ๋วบวกเก็บคุ้มค่าคุ้มราคาป่าร้าแซ่บปากแดงกาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดกาแฟเสดิร์ด
เอาคลิปหน้าพอกันไหมด้วยใจจะห้องกับท้ายบรรยากาศให้เบิ้งแค่นี้นะคะขอบคุณมากมายค่ะ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน
เราไปดูนะคะ
เอ็นที บอร์ดแบน
ขอบคุณค่ะ
ที่สุดของความส